สวัสดีครับพี่ๆทุกคน เอฟ ซี นะครับ พบกับสมหมายหนองขานางอีกแล้วนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ผมก็มีพระก็ประมาณ สิบกว่าองค์นะครับ เพิ่งเหมามาครับ เหมาบ้านนะครับ ก็อยากให้พี่ทุกคนรับชมติดตามผมด้วยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกสี่ แปดสี่สอง สองเจ็ดเก้าเจ็ด นะครับ เบอร์โทรกับ ไลน์ นะครับ อันเดียวกันนะครับ ใครสนใจก็ ทักแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ก็ อี พี นี้ก็ รับชมกันเลยครับ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิม นี่นะครับ หลวงพ่อเดิม ชัดไหมครับเนี่ย โทรศัพท์ผมไม่ค่อยชัดเลย เบลอไปแล้ว นี่ครับ ผมตีกล้องให้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าพูดอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ มือใหม่ครับ ไม่ค่อย พูดเก่งสักเท่าไหร่ ก็อยากให้พี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับ ดูนะครับ เป็นเส้นเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ มียันด้วยนะครับเนี่ย ยัน มีจานด้วยครับ รายการที่สองครับ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ หลวงพ่อปากแดงนะครับ น่าจะเป็นทางอีสานนะครับ ดูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สวยๆครับ สวยๆเลยนะครับ ตีกล้องให้ชัดๆเลยนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ชัดเจ๋ว รายการที่สามนะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อเงิน รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อได้เลยนะครับ แอดไลน์นะครับ เบอร์โทรก็ เบอร์โทรนะครับ ก็ ศูนย์หกสี่ แปดสี่สอง สองเจ็ดเก้าเจ็ด นี่นะครับ ดูนะครับ แอดไลน์ได้เลยนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อันเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สวยๆครับพี่ ถ้ามีคนติดตามเยอะๆ ผมก็จะลงเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เลี่ยมเก่าเลยครับ นี่นะครับ ผมติดกล้องให้ดูนะครับกล้องผมโทรศัพท์ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่เครื่องเก่าแล้ว นี่นะครับ มันจะเป็นลำพูนนะครับ เนื้อดำเก่ามากนะครับ เลี่ยมเก่าด้วย รายการที่ห้านะครับก็จะเป็น หลวงพ่อ ทองมานะครับเหรียญหลวงพ่อทองมา ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมตีกล้องให้ครับดูนะครับ ตาเป็นเม็ดเลยนะครับนะครับ สวยๆเลยนะครับ ใครอยากได้รูปเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาเลยครับผมจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะครับ นี่นะครับ ราคาไม่เบาราคาแบ่งปันนะครับพี่นะ นี่นะครับ สวยๆเลย รายการที่หกนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รูปหล่อ รูปหล่อนะครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ใครสนใจรายการไหนก็ทักมาได้นะครับ แอดไลน์ได้เลยนะครับ นี่ให้หลวงพ่อเงินครับดูตานะครับ ขมบ้องเลยนะครับ มีอุด้วย นี่นะครับ ดูนะครับดูตัดดูตะไบนะครับ สวยๆเลยเก่าๆขึ้นเขียวเลยนะครับเนี่ย ผมไปบ้านนี้มาเขาเป็นคนแก่นะครับพอดีเขา อยากให้เหมาหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ เขาไม่ค่อยสบายด้วยผมก็เลยไปช่วยเขานะครับ แบ่งปันนะครับ รายการที่แปดนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับสวยๆเลย นี่นะครับ คมกริบ ใครอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครชอบองค์ไหนก็ พิมพ์ปิดได้เลยนะครับพี่นะ ทัก แอดไลน์มาได้เลย เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สอง สอง เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เดียวกันนะครับแอดไลน์ได้เลยนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับสวยๆเลย ผมตีกล้องให้ได้ครับ ถ้าไม่ตีกล้องมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โทรศัพท์ก็เก่าแล้ว นี่ครับเหรียญก็จะเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ นี่ครับต้องตีกล้องถึงจะสวยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นสีวลีหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหรียญนะครับ ไปกันเรื่อยๆนะครับ ไปกันยาวๆนะครับ นี่น่าจะเป็นโสธร โสธรนะครับเนี่ย สองหน้านะครับ ดูนะครับ สวยๆเลย นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ สอบถามโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ หรือว่าปิดเลยก็ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวโกงส่งชัวร์ครับ นี่นะครับ นี่น่าจะเป็นหลวงพ่อทบนะครับเนี่ย รายการที่สิบสองน่าจะเป็นหลวงพ่อทบนะครับเนี่ยหลวงพ่อทบ รูปหล่อ เดี๋ยว อี พี ต่อไปผมก็จะมีลงเรื่อยๆนะครับ สวยๆ รายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามก็จะเป็นเหรียญอย่างนี้นะครับ โสธร นี่นะครับ ดูนะครับ ดูขอบนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดอยากจะขอรูปเพิ่มเติมนะครับ ก็แอดไลน์ได้เลยนะครับ รายการที่สิบสามนะครับ จะเป็นโสธรนะครับ รายการที่สิบสี่นี่ทีเด็ดเลย หลวง ปู่สุข วัดปักคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่สุข หลวงปู่สุข เหรียญ นี่นะครับ ดูเนื้อนะครับ โอ้โห ช่ำๆ อย่างนี้เลยนะครับ ตัดชิดนะครับเนี่ย เรียกตัดชิด ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <coughs> ข้างหลังก็จะมีจานนะครับเนี่ยครับ จานสวยๆเลย ดูนะครับ ดูขอบนะครับ ผมว่าเนื้อสวยมากเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับ ใครสนใจก็ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ รายการที่สิบห้า น่าจะเป็นเนื้อเนื้อผงนะครับ เนื้อผง นี่นะครับ ทรงเหมือน ขุนแผนใช่ไหมใช่ไหมครับเนี่ย แต่เนื้อนี่สวยนะครับ เนื้อเก่า ดูนะครับ เนื้อเก่ามาก ดูนะครับ ดูนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ ได้เลยนะครับ ได้เลย อย่าลืมกด ติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ กดถูกใจให้ด้วยนะครับ เพื่อผมก็ได้ อี พี ที่สองก็ได้ ไลค์ให้พี่ๆดูได้ทุกคนนะครับ ถ้าคนติดตามนะครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อี พี นี้นะครับ ตัวเด็ดเลยนะครับ น่าจะเป็นตะกรุดนี่เก่าๆเลย แต่ผมไม่รู้ที่นะครับ แต่เชือกเก่ามาก ไม่เคยได้แกะเลยครับ เขามัดมาแบบนี้เลย ผมก็ไม่รู้ที่เหมือนกัน ดูนะครับ ดูเชือก ดูเชือก โอ้โห เชือกเก่ามาก พี่เอ้ย ใครได้อันนี้ไปในที่เด็ดเลยนะครับเนี่ย ตีไม่ถูกที่ไหนเลย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่ ไม่รู้ที่เหมือนกันครับ ใครรู้ที่ก็สนใจปิดได้เลยนะครับ ดูเชือกนะครับ เก่ามากเลย นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ สมหมายหนองขานางนะครับ อี พี ที่สองต่อไปผมก็ ไลค์ให้เรื่อยๆนะครับ ให้พี่ๆได้ดูทุกคนนะครับ อี พี ที่สองนะครับ รอติดตามชมนะครับ อี พี แรกก็ขอขอบคุณขอสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ